สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาทำกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ วิธีทำกินเองแบบง่ายๆ ทำได้ที่บ้านค่ะ สูตรนี้เนื้อกล้วยมีความนุ่มหนึบ หวานหอมอร่อย เหมาะสำหรับทำกินเล่นมากๆ หรือว่าถ้าใครมีกล้วยเยอะๆ ทานไม่หมดทานไม่ทัน เราสามารถเอามาถนอมอาหารเป็นกล้วยตากได้ค่ะ สูตรนี้รับรองว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยแน่นอน พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารับชมวิธีการทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมน้ำที่แช่กล้วยกันก่อนค่ะ เราจะใช้น้ำ1ลิตร จากนั้นใส่เกลือลงไป1ช้อนโต๊ะ คนให้เกลือละลายเข้ากันกับน้ำดีค่ะ เกลือจะช่วยทำให้กล้วยเนี่ยไม่ดำ แล้วก็ทำให้กล้วยตากของเราเนี่ยเก็บไว้ได้นานอีกด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูกล้วยที่ใช้ค่ะ เราจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอม สาเหตุที่เลือกกล้วยน้ำว้าสุกงอมเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเราเลือกกล้วยที่ยังไม่สุกงอมดีนะคะ ตัวกล้วยเนี่ยมันจะมียางค่ะ แล้วก็เวลาที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีรสฝาดเกิดขึ้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกกล้วยที่สุกงอมดีค่ะ เวลาที่เราทำเสร็จแล้วกล้วยตากก็จะมีความหวานฉ่ำนะคะ เนื้อหนึบนุ่มอร่อยค่ะ แล้วเราก็ปอกเปลือกนะคะ ดึงเส้นข้างกล้วยออกให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็นำมาแช่ในน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้ในขั้นตอนแรกนะคะ สูตรนี้โบจะใช้กล้วยทั้งหมด2หวีนะคะ สำหรับใครที่ทำมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มน้ำแล้วก็เพิ่มเกลือเข้าไปได้อีกค่ะ ก่อนที่เราจะนำกล้วยไปตากเราก็ซาวล้างน้ำเกลือออกนะคะ จากนั้นก็นำไปวางบนกระด้งได้เลยค่ะ แล้วเราก็นำกล้วยที่ได้นะคะไปตากแดดค่ะ ยิ่งเป็นแดดช่วงเช้าก็ยิ่งดีนะคะ เราก็จะใช้ผ้าขาวบางหรือจะใช้เป็นมุ้งก็ได้ค่ะ คลุมไว้เพื่อกันแมลงมาตอมค่ะ กล้วยที่เราตากในวันแรกจะยังไม่แห้งดีค่ะ จะมีลักษณะเป็นหมาดๆแบบนี้ ก็ให้เราเก็บใส่กล่องนำเข้าตู้เย็นค่ะ เพื่อกันมดแมลงจะมาเจาะในตอนกลางคืนนะคะ พอวันรุ่งขึ้นเราก็นำกล้วยออกจากกล่องมาตากเหมือนเดิมนะคะ ทำไปจนครบ3วันจนกล้วยแห้งดีเลยค่ะ ลักษณะกล้วยในวันที่3ที่เราตากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแห้งดีแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำกล้วยที่ได้มาทับนะคะ วิธีการทับกล้วยเราก็จะใช้ถุงพลาสติก2ใบค่ะ เอามาประกบกล้วยแบบนี้แล้วก็ใช้ภาชนะที่มีก้นแบนทับให้กล้วยแบนแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ไปครบทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วเราก็นำกล้วยที่ทับแล้วเนี่ยเก็บใส่กล่องเหมือนเดิมค่ะ พอเช้าวันต่อมาเราก็นำกล้วยออกมาตากตามปกตินะคะ ทำแบบนี้ไปจนครบ 6-7 วันกล้วยก็จะแห้งดีแล้วค่ะ ลักษณะกล้วยที่ได้ในวันที่ 6 นะคะ ก็จะมีลักษณะที่แห้งดีแบบนี้แล้วก็ให้เราเก็บใส่กล่องแล้วก็เก็บไว้ทานได้นานเลยค่ะ เนื้อกล้วยจะมีรสชาติหวานหอมนุ่มหนึบอร่อยมากๆเลยค่ะ เก็บใส่กล่องเข้าตู้เย็นไว้ทานได้นานเป็นเดือนๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบสูตรนี้ก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้ค่ะ วิธีการทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ สำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ